TechCheerup อัปเดตคอนเทนต์ใหม่ทุกสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ
อย่าลืม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ TECHCheerup จะมารีวิว Orsen Wireless Power Bank เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันนะคะ อันนี้เราได้มาจาก Shopee สีของเขาก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ ตามที่เห็นในรูปนี้เลยนะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันค่ะ มาเริ่มจากการแกะ bubble ที่ติดมาอย่างแน่นหนากันก่อนนะคะทุกคน ตัวกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีซีลพลาสติกมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาจะเขียนว่าตัวตัวเนี้ยมันจะเป็น three in one เนาะ ก็คือจะเป็น power bank เป็น
Wow.
magnetic แล้วก็เป็นตัว phone stand ด้วยนะคะ ถ้าเราพลิกไปดูด้านข้างของกล่องเนี่ยเขาก็จะมีรูปแสดง magnetic charger เวลาติดกับตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูข้างในกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างในกล่องนะคะ อ่าแกะซีลพลาสติกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ต้องเขย่านิดนึงนะคะ มันจะอ่ากล่องมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะ ก็พอเปิดฝาออกมาเนี่ย ตัว power bank ของเราอะค่ะ มันก็จะมีตัวพลาสติกนะคะ ตัวถุงพลาสติกเนาะ แล้วก็จะมีกล่องที่เป็นกล่องคู่มือ พร้อมกับในกล่องเขาก็จะมีถุงอ่าสำหรับพกพา power bank มาให้ด้วยนะทุกคน พร้อมกับสกรีนคำว่า Orsen ไว้นะ จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะทุกคน
ค่ะ
แล้วข้างในอ่ะก็จะมีตัวสายชาร์จแบต Type C to Type C มาให้ด้วยนะ เอาไว้สำหรับชาร์จแบตเข้า power bank นะคะ หรือจริงๆมันเป็นทั้ง in ทั้ง out เนาะ ก็เอาไว้ชาร์จมือถือได้ด้วยนะคะอ่าเราก็จะเก็บตัวสายนั้นก่อน แล้วก็มีตัว manual นะคะทุกคน คู่มือการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกล่องตรงนี้ก่อนเนาะ ทีนี้เรามาดูตัว power bank กันนะคะ ก็เอาออกมาจากถุงพลาสติกนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องก็จะมีแบบว่าจริงๆมันเป็นสีขาวออกโทนเทาๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Orsen ไว้นะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยมันสามารถพับได้นะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมีรีวิว
Wow.
การใช้งานแบบเป็นขาตั้งอย่างละเอียดไว้ด้านหลังนะทุกคน ใครอยากจะ skip ไปดูก่อนก็ได้ time stamp ด้านล่างที่แปะไว้ให้นะคะ
ตาม
ตัววัสดุของตัว power bank ตัวนี้ค่ะ
อืม เขาใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน ค่อนข้างไปทางพรีเมียมเลยนะคะ
รู้สึกว่ามันมีความทนทาน รู้สึกว่าเราไม่ได้จับพลาสติกแบบกองแกงนะทุกคน ก็มีความที่แบบพรีเมียมนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักเบาด้วยนะทุกคน
แล้ว
เหมือนเขาจะเคลือบตัวผิวอะค่ะ ด้วยวัสดุที่มันเวลาเราจับแล้วเราจะรู้สึกว่ามันจะนุ่มนิ่มนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยป้องกันการลื่นด้วย แล้วก็ช่วยทำให้ไม่มีรอยขีดข่วนตรงบนโทรศัพท์ด้วยนะทุกคน เนี่ยค่ะ ส่วนที่สัมผัสกับตัวมือถือของเราอะก็จะมีความนุ่มนิ่มแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยนะทำให้เรามั่นใจว่ามันจะไม่เกิดเป็นรอยบนมือถือเรานะ
ค่ะ
เรามาทดลองใช้งานกันค่ะอ่าเราจะทดลองกับมือถือเรานะทุกคนเป็น iPhone สิบห้า Plus นะคะ ตอนนี้เราจะใส่เคสเป็น Magnetic แบบนี้อยู่นะคะ
แต่จริงๆตามสเปคอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่เคส Magnetic ก็ได้นะคะทุกคน
เอาตัว Wireless Power Bank เนี่ยประกบเข้าไปกับมือถือเราเลยนะคะ แล้วก็ใน Power Bank เนี่ยมันก็จะมีไฟเป็น indicator อยู่ว่ากำลังชาร์จอยู่นะทุกคนอ่ะพอเราประกบแล้วอะก็จะเป็นลักษณะแบบแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยึดติดแน่นนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีทดสอบอ่าแรงยึดของแม่เหล็กด้วยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นภาพรวมในการที่เราใช้ wireless power bank นะคะ ในการพกพาเนาะ ก็ค่อนข้างสะดวกมากเลยทุกคน
เพราะเราก็ไม่ต้องพกสายอีกต่อไปนะคะ แถมมันเบาด้วยนะ ต่อไปเรามาลองใช้น้องเป็นขาตั้งโทรศัพท์กัน
ไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นขาตั้งลักษณะไหนได้บ้างนะคะทุกคน ข้างหลังเนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะ foldable นะคะ ก็คือพับเนาะ แล้วก็วางเป็นขาตั้งได้นะคะ ซึ่งตอนที่เราวางเป็นขาตั้งเนี่ยมันก็จะตั้งได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะทุกคน อย่างในวิดีโอตอนเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของแนวตั้งนะคะ อันนี้เราลองพับแบบในรูปที่มันสกรีนไว้ด้านหลังนะทุกคน อ่ะ อันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราแบบพับมันสามารถปรับระดับได้เนาะ ถ้าสูงเกินมันจะล้มนะทุกคนก็ลองปรับกันดูนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเราก็ลองเอาโทรศัพท์วางเป็นในรูปแบบของแนวนอนดูนะ ก็ชาร์จได้ตามปกตินะทุกคน ก็สะดวกดีค่ะ แล้วก็ตัวน้องก็คือสวยด้วย อันนี้ลองปรับระดับดูนะทุกคน แล้วก็ลองพับในอีกรูปแบบนึงดูนะคะ อ่ะลองหมุนดูก็ยังชาร์จได้ตามปกติ
การใช้งานเป็นขาตั้งของน้องเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีนะทุกคนมั่นคงไม่ได้มีการโยกเยกอะไรนะคะ
ต่อไปเรามาดูเรื่องขนาดแล้วก็น้ำหนักของ power bank ตัวนี้กัน เดี๋ยวจะเทียบตัวขนาดกันก่อนนะคะ ก็ประมาณฝ่ามือเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเทียบดูกับบัตรตัวบัตรเครดิตนะ ก็กว้างยาวก็คือจะประมาณ อ่ากว้างและก็ยาวกว่าบัตรเครดิตประมาณหนึ่งเซนนะคะทุกคน อันนี้เราเทียบกับตัวสกินามะนะคะ แต่ว่าตัวสกินามะเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะตัว grip magnetic เนาะไม่ได้เป็น power bank นะคะ
ใครสนใจสกินามะก็กดที่คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นให้
ก็จะยาวกว่านะคะ ยาวกว่าประมาณหนึ่งเซนนะคะ ในตัวของ power bank ตัวนี้อ่าแล้วก็อันนี้เราเทียบความหนานะคะ ก็จริงๆจะหนาประมาณแบบ iPhone สิบห้า ของเราใส่ใส่เคสนะทุกคนก็จะหนาประมาณเท่าๆกัน
ต่อไปเรามาชั่งน้ำหนักกันค่ะ ขอเสกเครื่องชั่งแป๊บ มาแล้ว ตามสเปคเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าน้องหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัมนะคะ เราลองมาชั่งกันดูนะคะ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบหก เป๊ะเวอร์ ไปค่ะ ต่อไปไปกันต่อที่ทดสอบแรงยึดแม่เหล็กกันค่ะ เรามาดูกันว่าน้องยึดได้แน่นแค่ไหนนะทุกคน
ก็ยังไม่ได้เอาเคสออกนะคะ เราก็จะทดสอบตาม
อ่า use case ที่ใช้จริงนี่แหละค่ะทุกคน ก็จะลองเขย่าดูนะคะ
ก็เริ่มจากการเขย่าแบบเบาๆเนาะทุกคน แล้วก็เริ่มแบบอ่าเพิ่มความแรงเข้าไปนะคะ ก็จริงๆยึดได้ค่อนข้างแน่นเลยนะทุกคน อันนี้เราแบบเขย่าแรงมากนะคะ น้องเลยหลุดออกมานะ เนี่ย อันนี้ต้องเขย่าแบบแรงมากๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองแบบถอดเคสดูกันนะคะทุกคนว่ามันจะแน่นขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าอันนี้มีพลาสติกอยู่นะทุกคน พลาสติกที่ติดตัวเคสด้านหลังนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ตามสเปคเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เคสที่เป็น magnetic ก็สามารถใช้ power bank ตัวนี้ได้นะคะโอเคก็ชาร์จได้ตามปกติเนาะขึ้น charging นะคะ เดี๋ยวเราลองเขย่ากันดูนะคะ ก็เริ่มจากแบบแรงเบาๆก่อนอ่ะแล้วก็
ค่อยเพิ่มแรงเข้าไปนะคะ
จริงๆในชีวิตจริงก็เราก็ไม่ได้เขย่ากันขนาดนี้นะคะให้ส่วนตัวเนี่ยคือค่อนข้างที่จะยึดได้แน่นมากๆแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูพอร์ต Type C ของ Power Bank กันค่ะ ตัวพอร์ต Type C ของเขาเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง in ทั้ง out นะคะ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะชาร์จไฟเข้า power bank หรือเอาจาก power bank ชาร์จไปที่โทรศัพท์มือถือได้ในพอร์ตเดียวนะคะ เราลองใช้ power bank ในการชาร์จโทรศัพท์โดยใช้สาย Type C กันค่ะ ชาร์จแบบ out เนาะก็คือเอาจาก power bank ชาร์จเข้าในโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดียวกัน
นะคะ
ต่อไปเรามาดูวิธีการชาร์จ power bank กันค่ะ ก็คือเอาไฟเข้า power bank นะทุกคน เรามาแวบดูคู่มือกันนิดนึง ก็วิธีการชาร์จไฟเข้า power bank นะคะ จะสามารถที่จะชาร์จได้ สอง วิธีด้วยกัน ก็คือใช้ตัว Type C นะคะ อย่างที่บอกเนาะ เป็นพอร์ตเดียวก็สามารถที่จะชาร์จไฟเข้า power bank ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ยังใช้ iPhone ที่ไม่ใช่ Type C นะคะ เป็น Lightning อยู่นะ ก็สามารถเอาสาย Lightning อ่ะชาร์จแบตเข้าใน power bank ได้นะทุกคน
ตอนที่เรากำลังชาร์จอยู่ก็จะมีไฟบอก status นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเอาสาย Lightning ชาร์จนะคะ ก็ตัวพอร์ตมันจะอยู่ข้างๆ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะชาร์จ power bank โดยใช้สาย Lightning ได้เลย จริงเขาคิดมาค่อนข้างครบเนาะ
Wow.
เพราะว่า iPhone บางรุ่นยังไม่มีตัว Type C นะ หมีพูน่ารักไหม ไปต่อกันที่วิธีเช็คสถานะการชาร์จและไฟคงเหลือกันค่ะ อ่า ทีเนี้ยเรามาดูเทียบกับคู่มือกันเลยนะทุกคน ก็จะมีจุด
ค่ะ
สี่ จุดเนาะ เวลาเรากำลังชาร์จก็จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนไฟสีเขียวก็คือไฟแสดงสถานะว่ากำลังใช้ fast charge อยู่นะคะ ถ้าเราชาร์จแล้วมีจุดเขียวๆแบบเนี้ยคือใช้ fast charge อยู่นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Orsen Power Bank Wireless Charge นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมตัวนี้ แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆ จะซื้อกันไหมตัวนี้นะคะ ในราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ ก็โดยส่วนตัวจริงๆ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะทุกคน เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจพกสายนะคะ ก็เอาตัว power bank นี้ไปแทนก็จบ
แล้วถ้าดู
นะคะเรื่องราคาแล้วก็วัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ แล้วที่ชอบก็คือว่ามันไม่ได้แบบหนักมากนะคะ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็รู้สึกว่าพกพาง่ายเนาะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นขาตั้งได้ด้วยนะทุกคน ก็เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะกับตัว power bank ตัวนี้ ยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ว่าชอบไหมหรือว่าไม่ชอบยังไงนะคะ หรือว่าใครที่ใช้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ที่ดูกันจนจบ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามสำหรับ TECHCheerup นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย